สวัสดีครับขอนำทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่องบ่าววิชัยนครสวรรค์นะครับวันนี้ ก็มาทำหน้าที่นะครับเข้าประชุมประจำเดือนนะครับที่อำเภอแม่วงนะครับเพื่อ รับข่าวสารจากทางราชการนะครับ นำสู่การปฏิบัติเพื่อให้เกิดประโยชน์กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ที่รับผิดชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับกดติดตามกดกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก็วันนี้ก็จะพาไปชมบรรยากาศโดยทั่วไปของ อำเภอแม่วงครับ ไปด้วยกันเลยครับ นี่ครับ อะไรกินอะไรอ่ะ
ไม่เข้าร่วมประชุมรับข้อ
โอ้ พี่สุมาลีนี่ไม่เสียเที่ยวเลยเนาะ
ผู้ว่า
จ้ะ
นี่
มันมันก็ มีความสุขนะได้ขายเนี่ยบอกตรงเลย
ไม่ให้เสียเที่ยวมาก็ของมาขายด้วย
แป๊บ
นี่ครับผู้ช่วย
ค่ะหารายได้พิเศษ
ผู้ช่วยหมู่ที่หนึ่ง
ค่ะ
อันนี้จังหวัด
บ้านวังน้ำขาวผู้ช่วยสุมาลี
ก็เดี๋ยวจะลงเฟซแล้วเนี่ย
ผู้ช่วยสุมาลีเคเมนกิจ
แล้วมาเลื่อนนี่
อันนี้อะไรอันนี้
ก็เม่นเกกา
อันนี้อะไรครับผู้ช่วย
เข้ามาค่ะเดี๋ยวแป๊บนึง
อุ้ย มัน
ของพี่คนนั้นเขา พี่วิชัยเหลือได้แล้วคนละยี่สิบ เท่าไหร่ครับ อันนี้สามสิบจ้ะ
อันนี้อันนี้ถุงเท่าไหร่
พี่พี่หยิบแล้วก็ได้อ่ะชนกัน
นี่อะไร
ค่ะไหน อันนี้แค่ที่เขาให้ไปปลูกจากมาชีพนี่แหละ
อันนี้ปลูกเองแบบไม่ใส่สารใช่ปะล่ะ
ไม่มีสารเลยค่ะรับรองมะนงมะนาว
รับรองได้เนาะ
จ้ะ ไม่มีสาร
นี่ครับเศรษฐกิจพอเพียงจริงๆเลยเนี่ย
เพราะที่บ้านตอนนี้ก็เริ่มอย่างเงี้ยกิน
เอาเอา
กินอย่างนี้เราไม่ต้องไปซื้อขอบคุณค่ะ
เอามะนาวมะนาวให้ผมถุง
เอากี่ถุงพี่
เอาถุง
นะยี่สิบบาท
ครับ
มะนาวสวนที่บ้าน
ตอนนี้เขากลับ กำนันกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยแพทย์ก็กลับกันหมดแล้วเนาะ
กลับหมดแล้ว
โอเคครับ
มาเอาถุง
เป็นปัญหา
อ่ะ
ครับแวะมาส่งเอกสาร การเพาะปลูกนะครับให้กับ พี่น้องประชาชนในเขตพื้นที่ที่รับผิดชอบนะครับมาส่งเอกสารการเพาะปลูก พืชผลทางการเกษตร ครับที่สำนักงาน เกษตรอำเภอแม่วงอีกจุดหนึ่งนะครับ ดูครับ บริเวณ อำเภอแม่วงครับ เลี้ยวเข้าสำนักงานเกษตร นี่ มาส่งเอกสาร การเกษตรเหมือนกันครับผู้ช่วย จอดตรงนี้คงไม่มีใครว่าหรอกมั้งเนาะ จอดพักเดียวส่งเอกสารเสร็จก็จะกลับ
กดเลยใช่ไหม
ตามเข้ามาตาม
วันนี้มีออร่าอยู่โอเคเดี๋ยวหนูไปทำงานก่อนนะใช่จ้า
กล้อง